ละ 100 บาท และไม่ลืมที่จะอธิษฐานจิตขอหลวงปู่ ขอให้ได้บ้านเช่าราคา 3,500 บาท มีต้นกระถินและต้นคูณอยู่หน้าบ้านค่ะ ไม่นานเท่าไหร่ ลูกก็ไปเจอบ้านเช่าแถวบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา ได้ราคาค่าเช่าตามที่ขอหลวงปู่ไว้เลยค่ะ แต่ที่มหัศจรรย์กว่านั้น คือที่หน้าบ้านมีต้นกระถินและต้นคูณอยู่ด้วยค่ะ แต่หลวงพ่อคะ ลูกได้บ้านตามคำขอข้อจริง แต่ละแวกนั้นมันเงียบมาก ค้าขายอะไรไม่ค่อยได้ ลูกเลยเอาใบอนุโมทนาบัตรออกมานั่งดู แล้วก็อธิษฐานจิตขอหลวงปู่ใหม่ ขอให้ลูกมีที่ทำกินที่ดีกว่านี้ ขอให้ได้เปิดร้านค้าขาย ไม่นานก็เจอช่องทางรวยค่ะ ลูกไปยืมเงินพี่ชายมาเป็นทุน เปิดร้านขายสมุนไพร